สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ อ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้เรามาตามเลขรหัสสามหกเก้าอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวจับเลขวิ่งให้พร้อมนะอยู่จุดไหนจุดไหนตามปลายปากกาให้ดีนะ ช่วงนี้ฝนตก เมื่อคืนที่ตกหนักนะเอาทั้งคืนเลย นะจึงไม่ค่อยมีเวลา ทำคลิปให้สองวันแล้วนะ อ่ะปรับกล้องแป๊บเดียวขึ้นฟ้าไปเลย เจอหรือยังนะ อ่ะเลขเดือนรหัสสามหกเก้านะจับคู่เด่นให้ วิ่งให้พร้อมนะสิบหกมียอสองห้าหกแปดเดี๋ยวทวนให้สักหนึ่งงวดนะฮะ ตามปลายปากกาให้ดีนะ รหัสสามหกเก้าก็คือเดินไปทีละสามแต้มนั่นเองนะ อ่ะหลักหน่วยแปดมาก่อนเพื่อน สามแปดแปดนะจะมีศูนย์เก้าไหม ศูนย์เก้าแล้วจะมีห้าสองไหมนะมันเข้าดีเหมือนกัน เอาตรงนี้นะหลักหน่วยมาเลยนอ ยกมาเลยนอแปด แปดนับไปสามแต้มนะ แปดหนึ่งสี่ เจ็ดศูนย์สาม แปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สาม อ่ะบรรทัดที่สองนะเดี๋ยวจะใช้คนละสีนะนับจากสามนี่ สามแล้วก็หกนะ หก เก้าสอง ห้าแปดหนึ่งนะ เลขวิ่งนะ เลขวิ่งก็คือ หนึ่งศูนย์แปดเก้านะเลขติด ตัวติดมันนะหนึ่งศูนย์แปดเก้าต้องมา แปดห้าแปดหนึ่งนะ ถ้าหลักแปดมานี่เห็นไหม ห้าแปด แล้วก็แปดหนึ่ง ติดนะ แปดเก้า หนึ่งนะ แปดหนึ่งกับสี่หนึ่ง อ่าถ้าหนึ่งมานะ มาทีละตัวเลย แปดหนึ่งสี่หนึ่ง ถ้าศูนย์มา นี่นะแปดหนึ่งนี่สี่หนึ่งศูนย์มาศูนย์เก้าเม็ดเดียวนะ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เอากลับเอานะ ถ้าแปดมา แปดห้า นี่นี่นี่แปดห้ากับ กับหนึ่งแปดนะหนึ่งแปดมีแล้ว ถ้าเก้ามา เก้าศูนย์เม็ดเดียวนะ ถ้าแปดมา แปดหนึ่งสี่หนึ่ง อ่าหมดแล้วนะ มีศูนย์เก้านะสามศูนย์เก้าเนี่ยนะ เลขไม่กี่ตัวนะบางทีก็ได้น้อยบางทีก็ได้มาก อ่ะงวดที่สอง สองห้าหนึ่งสามศูนย์เก้าเลขล่างแปดเจ็ดนะฮะ ใช้หลักหน่วยทำนะเก้ามาเลยยกมานะ เก้าสองห้านะ แปดหนึ่งสี่ ต่อไปใช้คนละสีนะ นี่นับไปทีละสามนะเก้าเป็นสิบสองสิบสองเป็นสิบห้า สิบห้าเป็นสิบแปดสิบแปดก็ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดก็ยี่สิบสี่อ่า จึงเรียกได้ว่าเก้าสองห้าแปดหนึ่งสี่ สี่นับไปสามแต้มก็เจ็ดนะ เขียนใส่ตรงนี้เลยนะสี่นับมาสามแต้มสี่เจ็ดศูนย์ สามหก เก้าสอง อ่ะติดตัวไหนบ้างเลขติดนะอ่ามุมนี้เลยเลขติดนี่นี่นี่ ติดเอามุมนี้นะนี่ สองศูนย์หนึ่งเก้านะติด หนึ่งศูนย์แปดเก้า แปดเก้าศูนย์หนึ่งก็ได้อ่ะ เก้าศูนย์หนึ่งสองก็ได้อ่ะ เลขติดนะ ถ้าสมมติติดตัวนี้ ไล่ไปทีละตัวเลยนะ หลักเก้านะนี่หลักเก้ามาตัวไหนบ้างนะ มาเก้าหกกับเก้าสองนะ หลักเก้าเก้าหกกับสองเก้านะ กลับเองนะ หลักศูนย์ ศูนย์หนึ่งนะตัวเดียว ตัวเดียวมาได้หลักหนึ่งนะ หนึ่งศูนย์กับ หลักหนึ่งมีหนึ่งศูนย์ตัวเดียวนะ หลักสอง นี่มาตรงนี้นะสองห้ากับสองเก้าห้า ห้าสองกับเก้าสอง ตัวเดียวกันนะ กับสองเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะใครชอบตัวไหน มันเข้าเหมือนกันนะห้าสอง อ่ะหัวนี้จับดูดีๆนะ เลขรหัสสามหกเก้าจะมาอีกไหมงวดนี้ ไปเจ็ดนาทีแล้วนะ ใช้หลักหน่วยนะครับผม ขอแปดนาที เจ็ดนาทียี่สิบแปดวินาทีนะสอง ใช้หลักหน่วยทำนะ เอาสองมาเลย นับไปทีละสามแต้ม สองห้าแปด หนึ่งสี่เจ็ด นั่นคนละสามแต้มนะอ่ะคนละสีกันแล้วกัน จะได้รู้ว่าครั้งที่สองเนี่ยเริ่มจากเจ็ดนะ เจ็ดนับไปสามแต้มก็ศูนย์นะ ใส่ตรงนี้ ศูนย์สามหกเก้า สองห้า เลขติดนะติดตัวไหนสองสามสี่ห้านะ ส่วนมากติดแต่สีน้ำเงินนะสองสามสี่ห้าอ้าว ติดสองสามสี่ห้าอ้าวแปดนาทีแล้วนะ ถ้าสองมาตัวไหนนะ สองเก้ากับสองห้านะ อ่าถ้าสามมา นี่สามตัวเดียวนี่ตรงนี้นะฮะมาตัวไหนมาได้สามสี่นะ สามสี่เอาสี่สามก็แล้วกันนะ ถ้าหลักสี่มามาได้ตัวเดียวเหมือนกัน สามสี่ สี่สามกับสามสี่อ้าว วนเวียนกันอยู่ตรงนี้แหละนะฮะถ้าห้ามา ห้าสองนะสองห้าตัวเดียวกัน สองห้า ห้าแปดนะ ห้าแปด ส่วนมากมาได้ มาสีน้ำเงินนะหนึ่งศูนย์มาตัว ติดนะอ้าวเข้านะหนึ่งศูนย์มาตัว เก้าอยู่มุมนี้นะหนึ่งศูนย์มาตัวสองหนึ่งมาตัว สองหนึ่งมาตัวออกห้าสองเฮ้ตรงนี้นะสองหนึ่งมาตัวออกห้าสองตรงนี้ ถ้าปิดสองเอามาหมดนะ ต่อไปห้าสี่มาตัว สองห้าแปดนะ สามตัวให้เลย แล้วก็สี่สามนะ ห้าสี่สาม อ่ะสิบเอ็ดนาทีหมดเวลานะ สองห้าแปดสามตัว กับห้าสี่สาม อ่ะจะมาได้หรือไม่นะ ให้ห้าแปดกับสี่สาม วันนี้นะ สองชุดเด่น เขียนให้ตรงนี้ก็แล้วกัน เด่นสองตัวนะ ห้าแปด สี่สาม หมดเวลาพอดีครับสิบเอ็ดนาที อ่าแคปหน้าจอกันไว้มีแค่นี้นะเทียบให้ดู งวดที่สามจะมาไหมมาสองงวดแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเลขหกชุดนะแต่ตัดเหลือสองชุด ห้าแปดกับสี่สามสองห้าแปดกับห้าสี่สาม เอาลาพระจากครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อย่าลืมจัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่กันนะเพื่อถูกรางวัลที่หนึ่ง